ใจใส ใส่ใจ
สวัสดีครับน้องๆ น้องๆ เคยดูดาวกันไหมครับ คืนนี้ใจใสกับใจกล้าจะชวนไปดูดาวบนฟ้ากันว่าจะเห็นดาวอะไรบ้าง ตามเขาไปดูกันเลยนะครับ
ดวงดาวเต็มฟ้า กลางคืน ลงค่ำ ฟ้าดำ กว้างใหญ่ พ่ออุ้ม ใจใส จับมือ ใจกล้า แงนมองขึ้นสูง ดูดวงดารา ชี้ชม ช้าช้า เหนือฟ้า แสนไกล คืนนี้ คืนแรม ไม่มีดวงจันทร์ สว่างสุดนั้น ดาวศุกร์สดใส ดูโน่น ดาวเหนือบอกทิศทางไป กลุ่มดาวหมีใหญ่เรียงไล่ขึ้นมา ดาวเป็นสี่เหลี่ยมคือดาวนายพราน วิ่งนำผ่านผ่าน นั่นคือ ดาวหมา ดวงดาวระยิบ วิบวิบ วาวตา ใจใส ใจกล้า พาชม เพลิดเพลิน
เห็นดาวไหมครับมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปวาดดาวตกกันดีกว่านะครับ เราเริ่มต้นจากวาดดวงดาวก่อนหนึ่งดวงนะครับ เหมือนกับว่าวาดแหลมๆนี่ครับดวงดาวจะมีห้าแฉก แล้วดวงดาวเขาตกลงมานะครับ เขาต้องมีหางนะครับ เป็นดาวหางนั่นเอง ขีดไปเลยครับเป็นเส้นเหมือนให้เขาพุ่งๆลงมา นี่ครับ ทีนี้เรามาลงสีดวงดาวกันนะครับ น้องๆอยากจะให้ดวงดาวเป็นสีอะไรเนี่ยขึ้นอยู่ที่น้องๆเลยนะครับ วันนี้จะให้ดาวหางมีหางสีส้ม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราได้ดาว เราได้หาง รวมกันเป็นดาวหางนะครับ เราเติมสะเก็ดดาวลงไปอีกเล็กน้อย เป็นไงบ้างครับ วาดกันสนุกไหมครับ วาดเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาอวดกันตามที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ เย้